หัวหน้าเห็นวัวยัง โอ้
แม่แต่งลองเล่าที่มาที่ไปของต๋องแต๋งฟาร์มให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
แต่ก่อนก็ทำนาเป็นเกษตรกรทำนาแล้วทีนี้อาจารย์ประเสริฐแนะนำเข้ากลุ่มก็ไปทำงานจากต่างจังหวัด แต่ก่อนเนาะพอกลับมาแล้วมาอยู่บ้าน อยากมีรายได้เสริมจากการหลังจากการทำนา ก็เห็นอาจารย์เขาตั้งกลุ่มเลี้ยงวัว แล้วก็เห็นมีคนมาดูงานเยอะแยะ แล้วก็มีคนมาซื้อวัวตัวละเท่านู้นเท่านี้อะไรเงี้ย ก็คิดว่ามันน่าจะเข้ากลุ่มกับอาจารย์เพื่อที่จะมีรายได้เสริมมาอีกจากหลังจากทำนาเลี้ยงวัว อย่างน้อยเราก็มีพื้นที่นาปลูกหญ้าให้วัว โดยที่เราก็ไม่ต้องลงทุนอะไรมากมาย
แม่แต่งคะแล้วแม่แต่งรู้จักกองทุน FTA ได้ยังไงอะคะ
ก็ รู้จักเพราะว่าอาจารย์จับกลุ่มกัน แล้วก็อาจารย์ก็ชวนทำโครงการด้วยกัน ก็ รวบรวมสมาชิก แล้วก็ทำเรื่องขึ้นไปเพื่อที่จะซื้อวัวมาเลี้ยง ในกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงโคเนื้อบ้านแสนแก้วค่ะมาเลี้ยง แล้วก็ได้เห็นเพื่อนๆที่เขา ไม่มีงบประมาณจากที่ว่าไม่มี จากโครงการอะไรสนับสนุน แล้วก็ได้มาจากโครงการ FTA สนับสนุน ก็มีวัวมาเลี้ยง แล้วก็มีรายได้เสริมจากการที่หลังจากทำนา
ที่นาตรงเนี้ยค่ะ ที่กว้างๆตรงเนี้ยค่ะ ใช้ทำอะไรอะ
ก็แต่ก่อนก็เป็นทุ่งนาธรรมดาพอเข้าโครงการเลี้ยงวัวก็ ลงทุนเอาดินลงแล้วก็ปลูก หญ้าเนเปีย พอเมื่อปีที่ผ่านมาน้ำท่วมหมดเลย เนเปียก็ล่าไปกับน้ำทีนี้ก็กำลังเปลเปลี่ยนแปลงเป็นหญ้าเนเปียมาเป็นพงโกล่ากำลังเตรียมพื้นที่เพื่อที่จะเอาขี้วัวมาใส่เต็มโกนแล้วก็เดี๋ยวค่อยไปตัดพันธุ์มาปลูกสูบน้ำใส่
แล้วตอนที่น้ำท่วมเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยได้รับผลกระทบอะไรบ้างคะ เยอะไหม
ก็ วัวไอ้วัวก็ อยากหญ้าที่เคยกินอิ่มก็ลดลงนิดนึง เพราะว่าทางนู้นก็มีปลูกไว้เผื่อ ทางนู้นด้วยเพราะปลูกหญ้า แพงโกล่าน้ำท่วมมันไม่ตาย ทางนู้นก็มีสองไร่
อืม
และในเปียทางนู้นก็มีก็ไม่ค่อยได้ เจอผลกระทบเท่าไหร่
เพื่อนที่เขากระทบ
บางคนเขาก็
บางคนเขา
มาขอก็แบ่ง
อืม
แบ่งให้กัน เพราะว่ามันบางครั้ง วัวเรามันก็กินไม่ไม่ทันอะไรเงี้ยหญ้ามันก็จะแก่ใช่ไหมก็อยากพอเพื่อนสมาชิกมาถามก็ แบ่งปันกัน
อ๋อน่ารักที่สุด
ใช่ค่ะเหมือนเนี้ย คอกวัวเนี้ยก็เป็นของพี่สาวเนาะพักบุญเสริมแกไม่พอก็ตัดแบ่งกันให้กัน
ค่ะ
โดยที่บางครั้งเราก็ไม่จำเป็นต้องขาย เพราะบางครั้งมันก็เป็นการจุนเจือในกลุ่มด้วย ช่วยกันเพื่อที่กลุ่มเราจะได้ไปด้วยกัน
ค่ะ